สวัสดีจ้าสุขุทุกคน พลอยกะเพิ่งเลิกงานเนาะกำลังอัน ย่างกลับบ้าน มื้อนี้เลิกไวจ้ะปกติเลิกบ่ายสาม มื้อนี้ลูกค้าบ่หลาย หัวหน้าก็เลยให้เลิกไวก่อนชั่วโมงหนึ่ง บรรยากาศย่างกลับบ้านจ้ะ เย็นจ้ะหนาว แต่ว่าไคแน่สองมื้อแล้วฝนบ่ตกเนาะ สองมื้อแล้วฝนบ่ตกไคแน่จ้ะ ถ้าฝนตกนี่โอ้ หนาวบ่มักปานใดจ้ะ ถ้าแบบนี้น่ะโอเคอยู่ เดี๋ยวพลอยสิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ใกล้ถึงบ้านแล้วจ้ะ กล้องพลอยมันก็อาจสิสั่นแหน่เนาะจ้ะเพราะว่า บ่ได้เอาไม้เซลฟีมาถือ อั่น อันนี้ก็แถวบ้านจ้ะใกล้ฮอดบ้านละ จากหม้องเฮ็ดงาน ย่างกลับมาบ้านก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีจ้ะทุกคน ก็บ่ถือว่าไกลปานใดจ้ะพลอยก็ย่างจนชินละ ถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน นี่แล้วจ้ะชีวิตต่างแดนก็เฮ็ดงานแบบนี้แล้วจ้ะ เฮ็ดงานเวลาเลิกงานก็ย่างกลับบ้าน เดี๋ยวไปเบิ่งน้องหมา ฮัลโหล หืม หืม Good boy Good boy ทำอะไร หืม โอ้ยน้องหมาก็นอนคักจ้ะ โอ้ good boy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  อืมอืม good boy โอ้ Good boy Boy, come on. Come here. Good boy. Good boy. Good boy. ไปไปจ้ะ พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร ขอมือขอมือหน่อย ขอมือ Good boy พลอยก็ซื้อกาแฟเนาะจ้ะ Coffee Bean ของอัน ยี่ห้ออ่าอยู่หม้องพลอยเฮ็ดงานนั่นล่ะจ้ะร้านที่พลอยเฮ็ดงานเนาะ ถ้าเราซื้ออ่าก็สิได้ส่วนลดอ่าลูกค้าเนาะจ้ะได้ส่วนลดบ่แม่นลูกค้าได้ส่วนลดพนักงาน ถูกอยู่จ้ะอันนี้ประมาณเจ็ดปอนด์อันนี้ ปกติประมาณสิบ สิบห้านี่ละจ้ะ ปกติสิบห้าเนาะอันนี้ อันนี้น่ะถูกอยู่จ้ะกิโลหนึ่ง ถุงละกิโล ถ้าปกติซื้อเอ่อในออนไลน์หรือว่าบ่แม่นเอ่อพนักงานบ่แม่นส่วนลดบ่ได้ส่วนลดเด้อจ้ะก็สิแพงแหน่ประมาณประมาณสิบห้าปอนด์หรือ สิบสี่ปอนด์เนาะจ้ะอันนี้ลดไปครึ่งหนึ่งเลยประหยัดจ้ะ อยู่บ้านพวกพลอยพากันกินอันกาแฟสดจ้ะทุกคน มีเครื่องเฮ็ดกาแฟนะ จ้าไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้พลอยก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า บรรยากาศย่างกลับบ้านเนาะจ้าก็บ่ไกลปานใดสิบห้านาทีเนาะจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้าไปแล้วจ้า